หยุดนะ ฉันบอกให้หยุด
ฉันสวยแท้
สวยแท้
งา
งามแท้
มแท้
แหมพวกมึงเนี่ยแย่งกันร้องยอมกูกันอยู่นั่นแหละ
ใคร
มึงอะ
เห็นรูปร่างอย่างก็หนอนด้วย
ทุกคนนะเดี๋ยวกูว่าพ่นยางใส่หรอก
ใช้ขวด หนอนมียางด้วย
ลบมืดแล้วเกิดใหม่เลยมึงอะไป
นี่คุณ คุณเป็นใครกันนะคะฉันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาคุณมาก่อนเลย อ๋อแสดงว่าคุณไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้ใช่ไหมที่เป็นคนแถวย่านบ้านนี้นะคุณไม่คว้ามีดคว้าไม้และฆ่าพี่สิงห์ไพมาแบบนี้หรอกฉันจะบอกอะไรให้นะ
เออ นี่ผม
พี่สิงห์ไพเป็นพี่ชายฉัน เป็นพี่ชายฉันรักมากที่สุดในโลก
เออ
เพราะฉะนั้นยุงไม่ให้แต่อะไรไม่ตอมถ้าจะคิดจะฆ่าพี่ชายฉัน
เออ
ฆ่าศพเท่าไรไปก่อน
เอ๊ะ หายใจไหนเนี่ย
เรื่องของฉัน
เรื่องแท้
นี่ตัวอะไรนี่ตัวประหลาด
ไม่เจ็บเลยอะ
อย่ามาล้อเลียนนะ
ทำไมเอ้ยอย่างที่ตา
พี่
เอ๊ะ
ไปยอมมันทำไมฮะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ใช่คนหรือเปล่า
เหมือนว่าพี่เรานะเราจะไปยอมมันไม่ได้
ทำไม
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ทำไม
จัดการมันเลยอย่าไปกลัวตุ๊กแกปลอมกลัวทำไมเล่า
อ้าว
ทำไม
ไม่ได้ตายตายแล้วจู่ๆก็มาฆ่าพี่ชายฉันนี่แกก็ทำด้วยอะไรตอบสิกูถามมึงมึงตอบสิทำไมมึงไม่ตอบล่ะ ตอบสิฆ่าพี่กูทำไม
ฟังสิ
มึงเรียกไป
นี่อย่ารังแกเพื่อนฉันนะ
มึงจะไปไหน อ่ะ ไอ้นั่นธรณีสูบแล้วไงนะ มึงหายไปไหนเนี่ย
นิสัยเสียจังเลย
งามไส้ ไว้น่ากลัว
เจออะไรอ่ะ
น่ากลัวตุ๊กแกอีก
ไปไหน
นี่คุณ
หายไปไหน
คุณเป็นใครกันเนี่ยฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนคุณเจอหน้ากันครั้งแรก จะไม่ให้เราพูดบ้างเลยเหรอ ฟังเราก่อนนะ เราเองนะให้นามว่ามินทราเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
กลัว องค์สลุดมินทา
ใช่แล้ว เราชื่อว่ามินทรา
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ฉันลาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวก่อนสิ